ารผลิตที่จะทำได้
อือฮึ
ซึ่งต้องต้องถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากที่เขาสามารถที่จะทำการผลิตได้เท่ากับ
อือฮึ
ในสิ่งที่เขาทำได้จริงๆนะคะงั้นปัญหาการขาดแคลนแรงงานนี่ก็มีผลทำให้ภาพรวมตลาดลดน้อยลง
อือฮึ อือฮึ
ก็คือเหลือ หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านค่ะ
อือฮึแต่จริงๆแล้วตรงนี้นี่ demand ยังมีอยู่ใช่ไหมคะดร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าผู้บริโภคก็ยังให้การตอบรับอยู่ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการผลิตเนี่ยเราไม่สามารถผลิตได้นะคะ
อือฮึ อือฮึ
เราก็รับได้เท่าที่เรารับได้ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราขอถามถึงผลงานในปีห้าห้าของสมาคมที่เด่นชัดมีอะไรบ้างอะคะ
ได้ ค่ะก็ในในปี ห้าห้าที่เราจะต้องทำกันต่อไปก็คือ
อือฮึ
ปี ห้าสี่เนี่ย
ค่ะ
ปี ห้าห้าโทษค่ะเราเข้าไปดีลกับกระทรวงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงานเองกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองนะคะแล้วก็สถาบันการก่อสร้างนะคะสถาบันการศึกษา
ค่ะ อือฮึ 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 อือฮึ
ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เราไปดีลมาแล้วแล้วก็เชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยผลของรูปธรรมจะออกมาเกือบทั้งหมด
อือฮึ ค่ะ
ว่าการแข่งขันแรงงานจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรการพัฒนาบุคลากรต้องทำอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าทั้งหมดเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะอันนี้รวมถึงนโยบายที่เราจะทำทั้งหมดเลยหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมยังไงคะดร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นโยบายในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพนะคะก็จะมีการพัฒนาวิชาชีพเป็นโครงการใหญ่มากนะคะแล้วก็มีการสัมมนาวิชาการนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของการรับรู้ของผู้บริโภคเราก็มีงานใหญ่อยู่แล้วเป็นงานรับสร้างบ้านกับงานโฟกัส
อือฮึ อือฮึ
สองศูนย์หนึ่งสามนะคะวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่หกมีนาก็จะถึงอีกแล้วเหมือนกันนะคะค่ะ
อืม อือฮึค่ะและปีหน้านี่ดรมองว่าภาพรวมตลาดรับสร้างบ้านจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ในปีหน้าภาพรวมตลาดสร้างบ้านเชื่อว่าก็น่าจะได้ประมาณสัก
อือฮึ
หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านเราคิดว่า
อือฮึ
ตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลขที่ทรงตัวนะคะ
อือฮึ
อย่างที่เรียนว่าตัวเลขที่ทรงตัวนั่นคือตัวเลขที่แท้จริงที่เราสามารถผลิตได้จริงๆในปัจจัยของแรงงานที่ขาดแคลนตรงนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึแล้วมองตลาดต่างจังหวัดเป็นไงบ้างคะในปีหน้า
ค่ะ ในส่วนตลาดต่างจังหวัดเองอย่างที่เรียนว่าก็จะมี
อือฮึ ค่ะ
สมาชิกบางรายก็สนใจในเรื่องของตลาดต่างจังหวัดเช่นเดียวกันแต่
อือฮึ
ถ้าในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงานเนี่ยก็ก็ก็มีผลกระทบบ้างนะคะแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
มันก็อยู่ที่นโยบายของแต่ละบริษัทที่จะสามารถดำเนินการได้หรือเปล่าในเรื่องของตลาดต่างจังหวัดค่ะ
อือฮึแล้วในส่วนของอ่าจากค่าแรงที่เราคุยกันว่าจะเพิ่มขึ้นหรือปัจจัยต่างๆตรงนี้นี่มองว่าราคา
ค่ะ
ปีหน้าจะเป็นไงบ้างคะ อือฮึ
โอเคค่ะก็ค่าแรงที่จะเพิ่มขึ้นต้องเรียนว่าก็กระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อาการกระทบในทางตรงก็คือค่าแรงของการก่อสร้างบ้านที่เพิ่มขึ้นอันนี้คือค่าแรงทางตรงค่าแรงทางอ้อมก็คือในเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะคะเมื่อค่าแรงขึ้นแล้วการผลิตวัสดุก่อสร้างก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสองเด้งเลย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะในขณะเดียวกันอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นก็จะมีผลกระทบในเรื่องค่าดำเนินการเพราะเราก็ต้องมีการที่จะต้องจัดจ้างหรือว่าบริหารงานในเรื่องของเด็กต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนตัวนี้ก็คาดว่าปีหน้าค่าในเรื่องของราคาบ้านก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ
อือฮึ อือฮึ
น่าจะประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์น่าจะ
อือฮึ
น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณนั้นค่ะ
อือฮึอ่าจากค่าแรงหรืออะไรตรงเนี้ย สมมติว่าเราคืออยากจะสร้างบ้าน แต่อาจจะไม่รู้ว่าบริษัทไหนนี่หรือเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นสมาคมเราสามารถตรงนี้เราจะมีวิธีแนะนำผู้บริโภคยังไงคะเพราะเพื่อสร้างบ้านให้ได้บ้านค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะก็ก็ต้องเรียนว่าอย่างแรกเลยนะคะเมื่อเมื่อท่านจะสร้างบ้านนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็อยากจะให้เข้าไปในเว็บของสมาคมรับสร้างบ้านนะคะซึ่งในนั้นจะประกอบด้วยสมาชิกของสมาคมรับสร้างบ้านทั้งสามัญวิสามัญนะคะซึ่งมีประสบการณ์ในเรื่องการสร้างบ้านมีคุณภาพในการสร้างบ้านนะคะเข้าไปในนั้นท่านก็ดูสัก
อือฮึ อือฮึ
สองถึงสาม บริษัทเลือกว่าบริษัทไหนเป็นอย่างไรแล้วท่านก็เข้าไปที่ออฟฟิศอันนั้นเพื่อขอดูบ้านที่เขาเคยสร้าง
อือฮึ
นะคะท่านก็จะมั่นใจมากขึ้นว่าถ้าท่านตัดสินใจจะสร้างบ้านจริงๆแล้วบ้านที่ท่านได้จะบ้านที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็
อือฮึ
ก่อสร้างได้แล้วเสร็จตามที่ท่านต้องการทุกประการค่ะ
อือฮึ อือฮึแล้วจากสมาชิกของเรานี่คือตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่แล้วว่าปีหน้านี่น่าจะมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางยก
สมาชิกเราประกอบด้วยสมาชิกทั้งสามัญและวิสามัญนะคะสมาชิกสามัญเองปัจจุบันนี้มีบริษัทสร้างบ้านประมาณสี่สิบบริษัท
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะแล้วก็สมาชิกวิสามัญก็อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ บริษัท
อือฮึ
นะคะในส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็เชื่อว่าในปีหน้าถ้าเราได้มีการพัฒนาวิชาชีพมากขึ้นก็น่าจะมีสมาชิกมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
นะคะกว่าเดิมค่ะ
ค่ะตรงนี้เรามีคัดเลือกอะไรยังไงบ้างอะคะนายก
ค่ะก็จะมีก็จะมีเงื่อนไขในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนะคะก็จะมีเงื่อนไขที่จะต้องผ่านเกณฑ์นะคะว่า
อือ อือฮึ อือฮึ
อาจจะต้องทำงานมากี่ปีแล้วมียอดขายเท่าไหร่มีวิศวกรวิชาชีพมีสถาปนิกวิชาชีพนะคะมีฝ่ายขายเข้ามาดูแลลูกค้าอย่างดีค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึและในส่วนของปีหน้านี่ดรมองเรื่องปัจจัยบวกปัจจัยลบยังไงบ้าง
ค่ะในส่วนของปีหน้าก็ปัจจัยบวกก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ลูกค้าเองความต้องการในเรื่องของบ้านยังมีการต่อเนื่องนะคะในเดียวกันปัจจัยลบเองก็เรื่องของการขึ้นค่าแรงนะคะก็ก็ค่าแรงตรงนี้ก็อาจจะมีผลทำให้ราคาบ้านสูงขึ้น
อือฮึ อือฮึ
นะคะเมื่อราคาบ้านสูงขึ้นอย่างที่เรียนว่าว่ามันก็มีผลดีกับเราด้วยเนาะยอดขายก็มากขึ้นแต่ว่าแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้แล้วก็ก็ต้องเรียนว่ามันต้องมีการปรับตัวกันทั้ง demand และ supply เพราะว่า ภาวะเศรษฐกิจในปีหน้าก็น่าจะต้องเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะคะเพราะค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาททั่วประเทศแล้วค่ะ
อือฮึ อือฮึใช่ใช่จากอ่าปีนี้ที่เรามีการสัมมนาเกี่ยวกับเพื่อรองรับ
ค่ะ
เอ ซี และในส่วนของปีหน้าเราจะมีทำต่อเนื่องตรงนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ เอามีค่ะก็จะเป็นการสัมมนา
ค่ะ อือฮึ
วิชาการประจำปีนะคะอันนี้เราคงต้องมีเรื่องของของในเรื่องของ
ค่ะ
เอ อี ซี นะคะในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับมาตรฐานทางวิชาชีพอยู่แล้วค่ะก็ขออนุญาตว่าปีหน้าก็คงจะต้องเรียนเชิญนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ท่านผู้สนใจทุกท่านเข้าไปฟังได้เลยค่ะว่า
อือฮึ
ในเรื่องของการบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยมีมาตรฐานอย่างไร
อือฮึ
นะคะจะได้มั่นใจขึ้นค่ะ
ค่ะ อือฮึแล้วในส่วนของตลาดรับสร้างบ้านเองเนี่ยสิ่งที่ต้องอ่าเตรียมพร้อมจริงๆในการรับ เอ ซี คืออะไรมั่งอะคะ
ในเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่อง
อือฮึ
เอ อี ซี จริงๆแล้ว
ค่ะ
ปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของภาษา
อือฮึ อืมค่ะ
นะคะภาษาเพราะว่าถ้าเกิด เอ อี ซี เปิดจริงๆแล้วก็เชื่อจะว่าวิศวกรสถาปนิกจากต่างประเทศน่าจะเข้ามา
อือฮึ อืมค่ะ
อันปัญหาคือเราจะสื่อสารเขาได้อย่างไร
อือฮึ
นะคะในเรื่องของแรงงานไร้ฝีมือเองก็ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ
พม่าลาว นะคะก็อาจจะยังพอพูดกันรู้เรื่องบางบังคลาเทศอาจจะต้อง
อือฮึ อือฮึ
สื่อสารกันอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่สำคัญมากเลย
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนรับสร้างบ้านเองก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรับตัวกันมากขึ้นนะคะเพราะว่ามูลค่าของราคาบ้านเองก็จะสูงสูงขึ้นด้วย
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
แล้วธุรกิจรับสร้างบ้านน่าจะได้รับผลดีกับตรงนี้ยังไงบ้างอะคะถ้าเปิด
คาดว่าจะได้รับผลดี
อ่ะ อือฮึ
คาดว่าจะได้รับผลเพราะจะมี
อือฮึ
ชาวต่างประเทศเข้ามาในบ้านเรามากขึ้น
ลงทุนอือฮึ
เมื่อเมื่อเมื่อมีประชากรมากขึ้นเขาคงต้องการบ้านที่มากขึ้น
อือฮึ
นะคะก็ปัจจัยในเรื่องของบ้านเป็นปัจจัยเรียกว่าปัจจัยสี่นะคะ
อือฮึ
ก็เชื่อว่าเมื่อมีคนเข้ามามากขึ้นก็คงอยากได้บ้านมากขึ้นเราก็
อือฮึ
สร้างบ้านให้มากขึ้นนะคะซึ่งซึ่งระยะหลังๆนี้ต้องเรียกว่าชาวต่างประเทศก็
อือฮึ
ก็สร้างบ้านกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
นะคะ
ค่ะแล้วในส่วนของรัฐบาลเองอะคะเราอยากให้รัฐบาลมาดูแลในสุในในส่วนของธุรกิจรับสร้างบ้านยังไงบ้าง
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนที่เราได้ได้ได้ทำจดหมายไปแล้วก็คือในเรื่องของ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
การขาดแคลนแรงงานก็อยากจะให้ช่วยพิจารณาดูเรื่องของแรงงานต่างด้าว
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของการข้ามเขตของแรงงานก็มีสองเรื่องที่อยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลอย่างเร่งด่วนเลยค่ะตอนนี้นะคะ
อือฮึ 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 ค่ะแล้วในส่วนของนโยบายอื่นๆนะคะอย่างบางทีอ่าเรื่องดอกเบี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติบางทีรับสร้างบ้านจะไม่ได้รับส่วนใหญ่จะเป็นบ้านหลังแรกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
ต้องเรียกว่านโยบายของรัฐบาลตอนนี้ก็ก็ยังยังไม่ได้ลงลึกถึงเรื่องของการสร้างบ้านนะคะแต่ว่าในเรื่องของดอกเบี้ยเองธนาคารสถาบัน
อือฮึ อือฮึ
เองสถาบัน
อือฮึ
ทางการเงินเองเนี่ยเขาเล็งเห็นแล้วเขาก็จะมีแพ็กเกจในเรื่องของการที่สมาทางที่ผู้บริโภคจะมารับสร้างบ้านในราคาอัตราดอกเบี้ยที่ดีอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้นายกฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับสมาคมรับสร้างบ้านแล้วก็ในปีหน้าที่จะ เราจะเตรียมพร้อมค่ะ
ได้ค่ะก็ก็ต้องเรียนว่าในปีหน้านะคะ เหตุการณ์ต่างๆสภาวะเศรษฐกิจทางบ้านเมืองจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็จะก็เชื่อว่าในส่วนของ สมาคมธุรกิจสร้างบ้านเองเนี่ยได้มีการปูทางปรับตัวอย่างดีมาตลอดปีที่ที่ปีที่ผ่านมานะคะความแข็งแกร่งของสมาชิกทั้งทั้งหมดก็คงเป็นเรื่องเครื่องการันตีได้ถึงคุณภาพถึงความเชื่อเชื่อมั่นว่าเราคงจะสามารถให้บริการกับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีนะคะ
อือ
ก็ก็อยากให้ ผู้บริโภคได้เชื่อมั่นใน สมาชิกของสมาคมธุรกิจสร้างบ้านแล้วก็ได้มาใช้บริการรับสร้างบ้านกับพวกเรา
อือฮึ
ก็จะเป็นอะไรที่เชื่อมั่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบ้านที่ต้องการก็จะได้บ้านสมใจค่ะ
อือฮึเอาละค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ทราบถึงทิศทางการบุกตลาดของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านในปี ห้าหก กันไปแล้วนะคะซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะแล้ววันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณดรพัชรามากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบริษัทอะไรนั้นต้องติดตามชมค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด คนเครือข่ายฟันธง ขายตรงปี สองพันสิบสาม สุมิตร วัชโรดมทรัพย์ นักธุรกิจหมื่นล้าน นำทัพมิลกี้เวย์ สร้างตำนานใหม่ขายตรงไทย เอส เค เก้าเก้าเก้า กระหึ่มที่จีน รับโล่เหรียญทองอันดับหนึ่ง นวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์เคมีน้ำรายแรก คลังเดินหน้าแก้พรบประกันสองฉบับ เพิ่มบทลงโทษเชือดผู้บริหารฉ้อโกง ตลาดรถยนต์พุ่งแรงส่งท้ายปี ห้าห้า ขึ้นแท่นผู้ผลิตอันดับ เก้า ของโลก รวมฮิตสุขภาพความงามปี ห้าห้า ศัลยกรรมความงามแรงดีไม่มีตก หน่วยรัฐเอกชนจัดหนักปลายปี เร่งเครื่องดันธุรกิจเครือข่ายสู่มาตรฐาน ประมวลช็อตเด็ดขายตรงปี ห้าห้า ร้อนระอุทุกอนูตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี บสย.เดินหน้าค้ำประกันสินเชื่อช่วย เอส เอ็ม อี เปิดยุทธศาสตร์เสริมความแกร่งรับอาเซียน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย สามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ก็พี่บีมก็งานยุ่งเหมือนกันครับอืมก็เลยแบบยังไม่ได้อะไรเลย
แต่ว่าก็มีรู้จักรู้จักกันอยู่บ้าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้เวลา take time ไปเรื่อยๆ
เขาปลื้มพี่ออยมากค่ะ เป็นเหมือนแบบดาราในดวงใจตั้งแต่เฟิร์นแบบเด็กๆแล้วอะค่ะ
ที่ผมบอกมาตลอดผมอยากเก็บสิ่งเล็กๆของผมไว้อย่างเงี้ยก็ขอเก็บไว้ในใจแล้วแล้วกัน
คู่รักคู่นี้นะคะเขาจะลงเอยแบบไหนเพราะว่าเขาติดกันทั้งคู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะอารมณ์ติดนะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการเปิดโลกอสังหานะคะ และวันนี้เราพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบริษัทพัฒน์ Property จำกัดนะคะ ที่ได้ประกาศแผนการบุกตลาดอสังหาในปี สองห้าห้าหก ที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดจะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์จากคุณอภิชาติจุตกูล ประธานอำนวยการบริษัทพัฒน์ Property จำกัดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.
I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night.
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ ต้องต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งนะที่เราจะแถลงเกี่ยวกับ ถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาในปีที่แล้วของแสนสิริแล้วก็เอ้ของ Plus Property นะครับ ซึ่งเป็น ถ้า คนเข้าใจเหมือนกันหมดก็คือเป็นบริษัทลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแสนสิริ มีหน้าที่ทำการ service